Eat Around วันนี้พบกับจังหวัดภูเก็ต ภูเก็ตเป็นจังหวัดที่ผสมผสานหลากหลายเชื้อชาติและวัฒนธรรมไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นชาวเล ชาวจีน ชาวไทยมาเลเซีย จนมีวัฒนธรรมเฉพาะเป็นของตนเอง และยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย จานแรกเป็นอาหารของชาวจีนฮกเกี้ยนที่ถูกนำเข้ามาที่ภูเก็ตสิงคโปร์และปีนัง มีชื่อเรียกว่าโอตาว ซึ่งคำว่าโอ แปลว่าหอย เพราะโอตาวมีลักษณะคล้ายหอยทอดของทางภาคกลาง ร้านนี้มีชื่อว่าโอตาวบางเหนียว ตั้งอยู่ที่ตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองภูเก็ต จุดสังเกตของร้านก็คือจะตั้งอยู่ใต้สะพานลอยหน้าโรงเรียนบ้านบางเหนียว เปิดตั้งแต่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไป จานที่ 2หมี่ฮกเกี้ยนผัด เป็นการผัดบะหมี่เส้นขนาดใหญ่ของชาวจีนฮกเกี้ยนในประเทศไทย ก็จะมีที่จังหวัดภูเก็ต นอกจากนั้นจะหาหมี่ฮกเกี้ยนผัดได้ที่ปีนังและสิงคโปร์หมี่ฮกเกี้ยนเป็นการผัดหมี่กับอาหารทะเล หมู และเครื่องในตามใจชอบ ร้านนี้มีชื่อว่าสอนเดอะฮกเกี้ยน ตั้งอยู่ที่ตำบลตลาดใหญ่ อำเภอเมืองภูเก็ต จุดสังเกตของร้าน ร้านตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามของประตูทางเข้าด้านข้างโรงเรียนบ้านบางเหนียว เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น จานที่ 3 ขนมเต้าซ้อ ขนมเต้าซ้อเป็นขนมที่นำเข้ามาโดยตระกูลลิ่มสกุล ขนมเต้าซ้อนั้นมีหลากหลายไส้ แต่เราจะนำไส้ signature มาบอก นั่นก็คือไส้เค็มที่มีความเค็ม หวาน มัน หอม ร้านนี้มีชื่อว่าเข่งติ้น ตั้งอยู่ที่ถนนภูเก็ต จุดสังเกต ร้านตั้งอยู่ที่ถนนภูเก็ต สี่แยกทางไปสะพานหิน มาจากวงเวียนน้ำพุ ร้านอยู่ทางขวามือ และยังได้รับการการันตีจากวงในด้วยนะคะ สามเมนูนี้เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้น ในจังหวัดภูเก็ตยังมีอาหารพื้นเมืองที่น่าสนใจอีกมากมายหลายเมนู ตามเมนูอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารพื้นเมือง ขนม อาหารตามเทศกาล สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook Eat Around by Arathicha ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย